สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารธรรมทั้งหมดไม่เที่ยง ความเสื่อม ความไม่เที่ยงของรูปธรรมนั้น พอจะปรากฏให้เห็นได้ แต่ความไม่เที่ยงของนามธรรมนั้น รู้ยาก ดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสกับภิกษุทั้งหลาย ณ พระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีว่า ดูกราภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ จะพึงเบื่อหน่ายบ้าง คลายกำหนัดบ้าง หลุดพ้นบ้าง ในร่างกายอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตทั้งสี่นี้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่าความเจริญก็ดี ความเสื่อมก็ดี การเกิดก็ดี การตายก็ดีของร่างกาย อันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตทั้งสี่นี้ ย่อมปรากฏ ฉะนั้น ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ จึงเบื่อหน่ายบ้าง คลายกำหนัดบ้าง หลุดพ้นบ้าง ในร่างกายนั้น แต่ตถาคตเรียกร่างกาย อันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตทั้งสี่นี้ว่า จิตบ้าง มโนบ้าง วิญญาณบ้าง แต่ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ไม่อาจจะเบื่อหน่าย คลายกำหนัด หลุดพ้นในจิตเป็นต้นนั้นได้เลย ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเหตุว่าจิตเป็นต้นนี้ อันปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ รวบรัดถือเอาไว้ด้วยตัณหา ยึดถือด้วยทิฏฐิว่านั่นของเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ดังนี้ ตลอดกาลช้านาน ข้อความละต่อไป จิตเป็นต้นนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้น ดวงหนึ่งดับไปในกลางคืนและในกลางวัน ข้อความเชิงอรรถ สังยุตตนิกาย อสุตตวตาสูตรที่สอง ข้อสองร้อยสามสิบห้าถึงสองร้อยสามสิบหก จบเชิงอรรถ แม้ว่าจิตเจตสิกรูปจะเกิดดับอยู่ตลอดเวลา ก็ยากที่จะรู้และเบื่อหน่าย ละความยินดี คลายความยึดถือในนามรูปได้ การที่จะเบื่อหน่าย ละความยินดี ความยึดถือในนามรูปนั้น ต้องพิจารณาเห็นด้วยปัญญา ดังที่ได้ทรงแสดงไว้ว่า สัพเพสังขาราอนิจจาติ ยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมะโค วิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติ ยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมะโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมะโควิสุทธิยา ข้อความเชิงอรรถ ขุททกนิกายคาถาธรรมบทข้อสามสิบ จบเชิงอรรถ เมื่อใดบุคคลพิจารณาเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง เมื่อนั้นเขาย่อมเบื่อหน่ายในทุกข์ นี้เป็นทางแห่งความบริสุทธิ์ เมื่อใดบุคคลพิจารณาเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ เมื่อนั้นเขาย่อมเบื่อหน่ายในทุกข์ นี้เป็นทางแห่งความบริสุทธิ์ เมื่อใด บุคคลพิจารณาเห็นด้วยปัญญาว่า ธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตา เมื่อนั้นเขาย่อมเบื่อหน่ายในทุกข์ นี้เป็นทางแห่งความบริสุทธิ์ ผู้ใดที่ไม่เห็นความเกิดขึ้นและดับไปของนามธรรมและรูปธรรม จนละคลาย ผู้นั้นจะบรรลุอริยสัจสี่เป็นพระอริยบุคคลไม่ได้ พระอริยบุคคลเห็นความเป็นพุทธะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเห็นธรรมที่พระองค์ทรงตรัสรู้ ไม่ใช่เพียงแต่ศึกษาพระธรรมที่พระองค์ทรงเทศนาเท่านั้น พระอริยบุคคลหมดความสงสัยในพระธรรม ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ เพราะพระอริยบุคคลได้บรรลุธรรมนั้น ข้อความเชิงอรรถ สังยุตตนิกายเสขสูตร ข้อ หนึ่งพันสามสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสามสิบเจ็ด จบเชิงอรรถ และได้ประจักษ์ในความเป็นพุทธะว่า พระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงนั้นไม่ใช่โดยคาดคะเน แต่โดยตรัสรู้ธรรมะทั้งปวง ตามความเป็นจริงของธรรมะนั้นๆ ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นย่อมเห็นตถาคต ข้อความเชิงอรรถ สังยุตตนิกาย วักกลิสูตร ข้อ สองร้อยสิบหก ผู้ใดศึกษาและปฏิบัติเพื่อให้รู้แจ้งธรรม ผู้นั้นย่อมสามารถรู้แจ้งธรรม และดับกิเลสเป็นพระอริยบุคคลได้ตามลำดับ คือ ตั้งแต่พระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี จนถึงพระอรหันต์ ข้อความเชิงอรรถ ขุททกนิกายอุทาน อุโปสถสูตร ข้อ หนึ่งร้อยสิบแปด จบเชิงอรรถ สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ สังขารธรรมทั้งปวงเกิดแล้วก็ดับไป ไม่ว่าจะเป็นจิตประเภทดี หรือจิตประเภทไม่ดี รูปงามหรือไม่งาม เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเหมือนกันหมด การเกิดดับไม่เที่ยงนี่แหละเป็นทุกข์ เพราะไม่ดำรงอยู่ สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์นั้น ไม่ใช่แต่เฉพาะทุกข์กายที่เจ็บปวด ป่วยไข้ หรือทุกข์ที่ต้องลำบากเดือดร้อน ทุกข์ที่พลัดพรากจากสิ่งที่รัก หรือทุกข์ที่ประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักเท่านั้น สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ เพราะสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป จึงไม่ควรยึดถือว่าเป็นสุข บางท่านอาจสงสัยว่า จิตที่เพลิดเพลินยินดีเป็นสุขก็มี เหตุใดจึงว่าสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ที่ว่าเป็นทุกข์นั้น เพราะจิตที่เพลิดเพลินยินดีเป็นสุขนั้นก็ไม่เที่ยง ฉะนั้นสังขารธรรมคือจิตเจตสิกรูปทั้งหมดเป็นทุกข์ เพราะจิตเจตสิกรูปทั้งหมดไม่เที่ยง ธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตา ธรรมะทั้งปวงได้แก่ ปรมัตถธรรมทั้งสี่ คือ จิต เจตสิกรูป นิพพาน ธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตน ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของบุคคลใด นิพพานเป็นปรมัตถธรรม เป็นธรรมะที่มีจริง นิพพานไม่ใช่สังขารธรรม เป็นวิสังขารธรรม คือเป็นธรรมะที่ไม่เกิด ข้อความเชิงอรรถ ขุททกนิกาย ปฏิสัมภิทามรรค ญาณกถา ข้อ ยี่สิบแปด จบเชิงอรรถ ตรงกันข้ามกับสังขารธรรม สังขารธรรมคือธรรมะที่เกิดขึ้น มีปัจจัยปรุงแต่ง วิสังขารธรรม คือธรรมะที่ไม่เกิดขึ้น ไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง นิพพานเป็นอสังขตธรรม ไม่ใช่สังขตธรรม ข้อความเชิงอรรถ อังคุตตรนิกาย อสังขตสูตร ข้อ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด จบเชิงอรรถ สังขตธรรม คือธรรมะที่เกิดดับ อสังขตธรรม คือธรรมะที่ไม่เกิดดับ นิพพานไม่มีปัจจัยปรุงแต่งจึงไม่เกิดดับ จิต เจตสิกรูปเป็นสังขารธรรม เป็นโลกียะ คำว่าโลกียะ หมายถึงแตกดับ ทำลาย ส่วนนิพพานเป็นวิสังขารธรรม เป็นโลกุตระ คำว่าโลกุตระ หมายถึงพ้นจากโลก นามธรรม ในวงเล็บรู้อารมณ์ แบ่งเป็นจิตปรมัตถ์แปดสิบเก้า หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด และเจตสิกปรมัตถ์ห้าสิบสอง รูปธรรม ได้แก่รูปปรมัตถ์ยี่สิบแปด นามธรรมและรูปธรรมเป็นสังขารธรรม และสังคตธรรม นามธรรม ในวงเล็บไม่รู้อารมณ์ เป็นนิพพานปรมัตถ์ เป็นวิสังขารธรรม และอสังคตธรรม ข้อความเชิงอรรถ ธรรมสังคณีปกรณ์ นิเขปกัน ข้อ แปดร้อยสี่สิบสี่ จบเชิงอรรถ ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าคือรูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ ข้อความเชิงอรรถ วิภังคปกรณ์ ขันธวิภังค์ข้อหนึ่ง จบเชิงอรรถ ปรมัตถธรรมสี่โดยขันธ์คือ จิตเป็นวิญญาณขันธ์ เจตสิกเป็นเวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ รูปเป็นรูปขันธ์ นิพพานไม่ใช่ขันธ์ นิพพานเป็นขันธวิมุตติ คือพ้นจากขันธ์ คำว่าขันธ์ หมายถึงสภาพธรรมที่จำแนกเป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน ภายใน ภายนอก หยาบ ละเอียด ทราม ประณีต ไกล ใกล้ ข้อความเชิงอรรถ วิภังคปกรณ์ขันธวิภังค์ข้อหนึ่งถึงสามสิบเอ็ด จบเชิงอรรถ ฉะนั้นขันธ์จึงได้แก่สังคตธรรมซึ่งเป็นธรรมะที่มีปัจจัยปรุงแต่งเกิดดับจึงเป็นอดีตอนาคตปัจจุบันเป็นต้น ส่วนอสังขตธรรมคือนิพพานนั้นเป็นธรรมะที่ไม่เกิดไม่มีปัจจัยปรุงแต่งจะกล่าวว่าเป็นธรรมะเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ได้ ว่าเป็นธรรมะที่ยังไม่เกิดขึ้นก็ไม่ได้ ว่าเป็นธรรมะจะเกิดขึ้นก็ไม่ได้ ข้อความเชิงอรรถ ธรรมสังคณีปกรณ์ อัตถุทธารกันข้อแปดร้อยเก้าสิบสี่จบเชิงอรรถ จะกล่าวว่าเป็นอดีตก็ไม่ได้ว่าเป็นอนาคตก็ไม่ได้ว่าเป็นปัจจุบันก็ไม่ได้ ข้อความเชิงอรรถ ธรรมสังคณีปกรณ์อัตถุทธารกันข้อแปดร้อยเก้าสิบห้าจบเชิงอรรถ เพราะฉะนั้น วิสังขารธรรมคือนิพพานจึงไม่ใช่ขันธ์เป็นขันธวิมุตติคือพ้นจากขันธ์ พระผู้มีพระภาคทรงแสดงขันธ์ห้าและอุปาทานขันธ์ห้าดังนี้ ดูกราภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงขันธ์ห้าและอุปาทานขันธ์ห้าเธอทั้งหลายจงฟัง ดูกราภิกษุทั้งหลายก็ขันธ์ห้าเป็นไฉน ดูกราภิกษุทั้งหลายรูปอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน เป็นภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีต อยู่ในที่ไกลหรือใกล้นี้เรียกว่ารูปขันธ์ เวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งข้อความละต่อไป สัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งข้อความละต่อไป สังขารเหล่าใดเหล่าหนึ่งข้อความละต่อไป วิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันเป็นภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีตอยู่ในที่ไกลหรือใกล้นี้เรียกว่าวิญญาณขันธ์ ดูกราภิกษุทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่าขันธ์ห้า ดูกราภิกษุทั้งหลายก็อุปาทานขันธ์ห้าเป็นไฉน ดูกราภิกษุทั้งหลายรูปอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอดีตอนาคตปัจจุบันเป็นภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต อยู่ในที่ไกลหรือใกล้ เป็นไปกับด้วยอาสวะเป็นปัจจัยแก่อุปทานนี้เรียกว่ารูปูปาทานขันธ์ เวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งข้อความละต่อไป สัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งข้อความละต่อไป สังขารเหล่าใดเหล่าหนึ่งข้อความละต่อไป วิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอดีตอนาคตปัจจุบัน เป็นภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีตอยู่ในที่ไกลหรือใกล้ เป็นไปกับด้วยอาสวะ เป็นปัจจัยแก่อุปทานนี้เรียกว่า วิญญาณูปาทานขันธ์ ดูกราภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้เรียกว่าอุปทานขันธ์ห้า ข้อความเชิงอรรถ สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค ปัญจขันธสูตร ข้อ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหก จบเชิงอรรถ ปรมัตถธรรมสามเป็นขันธ์ห้า จิตปรมัตถ์แปดสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดประเภท ทุกประเภทเป็นวิญญาณขันธ์ เจตสิกปรมัตถ์ห้าสิบสองประเภท เวทนาเจตสิกหนึ่ง เป็นเวทนาขันธ์ สัญญาเจตสิกหนึ่งเป็นสังขารขันธ์ เจตสิกห้าสิบเป็นสังขารขันธ์ รูปปรมัตถ์ยี่สิบแปดประเภท ทุกประเภทเป็นรูปขันธ์ ขันธ์ห้าเป็นปรมัตถธรรมสาม รูปขันธ์ได้แก่รูปปรมัตถ์ยี่สิบแปด เวทนาขันธ์ได้แก่เวทนาเจตสิกหนึ่งดวง สัญญาขันธ์ได้แก่สัญญาเจตสิกหนึ่งดวง สังขารขันธ์ได้แก่เจตสิกห้าสิบดวง รวมเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์เป็นเจตสิกปรมัตถ์ห้าสิบสอง วิญญาณขันธ์ได้แก่จิตปรมัตถ์แปดสิบเก้าดวง หรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวง คำถามทบทวน หนึ่ง ปรมัตถธรรมอะไรบ้างเป็นสังขารธรรม สอง สังขารธรรมเป็นสังขารขันธ์ใช่ไหม สาม วิสังขารธรรมเป็นสังคตธรรมใช่ไหม สี่ อสังคตธรรมเป็นขันธ์อะไร ห้า อสังคตธรรมเป็นโลกิยะหรือโลกุตระ หก จิตเป็นสังขารขันธ์ใช่ไหม เจ็ด เจตสิกเป็นสังขารขันธ์ใช่ไหม แปด เวทนาขันธ์เป็นปรมัตถธรรมอะไร เก้า ขันธ์อะไรไม่ใช่ปรมัตถธรรม สิบ ปรมัตถธรรมอะไรไม่ใช่ขันธ์